สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หนูก็จะมาสอนโปรแกรมคำนวณพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะคะ โดยให้เราตั้งชื่อนะคะ แล้วก็ตามด้วยนามสกุล PHP ได้เลย แล้วก็เปิดแท็บด้วย HTML5 นะคะ ก็ทำตามนี้ได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ใส่หัวข้อหลักนะคะ แล้วก็ตามด้วยรูปภาพถ้าเราอยากใส่นะคะ แล้วก็ให้ความกว้างตำแหน่งอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่2นะคะ เป็นหน้าคำนวณ ก็ ตัวแปรเหมือนเดิมนะคะ ก็คือประกาศตัวแปรนะคะ แล้วก็ ใช้หัวข้อย่อยเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ ก็ทำตามนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะไปดูหน้าตาของมันนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ ก็ค้นหาไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวหนูขอเปลี่ยนชื่อแป๊บนึงนะ input .php โอเค นี่นะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ไม่เยอะเลย ทุกคนสามารถทำตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบดูกันค่ะ โอเค ก็ได้เนาะ กับหน้าแรก ลองใหม่อีกครั้งนะคะ โอเค ก็ตามนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊าย